สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว เครื่องดื่มดับร้อนพร้อมคืนผิวสวยด้วย 5 เครื่องดื่มบูสต์ผิวให้ใสสุขภาพดี 1. น้ำมะพร้าวสดชื่นได้ทั้งร่างกายและผิว น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นและช่วยให้ผิวสุขภาพดี เพราะน้ำมะพร้าวอุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวลดการอักเสบ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างธรรมชาติ แถมยังช่วยเรื่องการขับสารพิษออกจากร่างกายอีกด้วย ดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆในวันอากาศร้อนนอกจากจะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วยังช่วยให้ผิวใสขึ้นด้วย 2. น้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นล้างพิษและเพิ่มความสดชื่น เชื่อหรือไม่ว่าน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มากกว่าที่คิด การดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้า ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารและขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้มะนาวยังเต็มไปด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส แถมลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยค่ะเริ่มวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นสักแก้วผิวก็จะสดใสขึ้นตั้งแต่เช้าเลย 3. ชาเขียวช่วยต่อต้านการอักเสบและฟื้นฟูผิว ชาเขียวถือเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพโดยรวม รวมทั้งการดูแลผิวด้วยค่ะชาเขียวมีสารคาเทชิน ซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับผิวทำให้ผิวดูสุขภาพดีและกระจ่างใส ชาเขียวยังช่วยลดการผลิตน้ำมันส่วนเกินบนผิวหน้า ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวอีกด้วย ดังนั้นใครที่อยากมีผิวใสไม่อยากให้ร้อนนี้พังลองดื่มชาเขียวดูนะคะ 4. น้ำแตงโมอุดมไปด้วยวิตามินและความชุ่มชื้น แตงโมถือเป็นผลไม้ที่ช่วยบำรุงผิวได้ดีเยี่ยม เพราะมีวิตามินซีสูงและมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและสดใสได้อย่างดีเยี่ยมน้ำแตงโมยังช่วยลดอุณหภูมิร่างกายในหน้าร้อน ทำให้รู้สึกเย็นสบายช่วยฟื้นฟูผิวให้ดูสดใสและสุขภาพดี ไม่ว่าจะดื่มเป็นน้ำแตงโมสดหรือทำเป็นสมูทตี้ก็อร่อยและมีประโยชน์มากค่ะ 5. น้ำสมุนไพรใบเตยผิวสวยจากภายในสู่ภายนอก น้ำสมุนไพรใบเตยเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณสมบัติช่วยล้างพิษในร่างกาย ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายทำให้ผิวสะอาดและดูสดใสยิ่งขึ้น นอกจากนี้ใบเตยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยชะลอวัยและป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีใครที่อยากมีผิวสวยในหน้าร้อนนี้ ลองหาน้ำใบเตยมาดื่มกันดูค่ะ เครื่องดื่มที่เราแนะนำในวันนี้ไม่เพียงแต่ช่วยดับร้อน แต่ยังช่วยบำรุงผิวให้สวยใสและสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกดื่มแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวผิวพัง ลองเลือกดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ในแต่ละวันเพื่อเติมความสดชื่นให้ร่างกายและดูแลผิวไปพร้อมๆกันรับรองว่าหน้าร้อนนี้คุณจะมีผิวสวยกระจ่างใสพร้อมทั้งสุขภาพดีแน่นอน สาวๆชอบกินน้ำอะไรกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ